สวัสดีชาวโซเชียลแคม ผมมาฝากถึงไงเบนซ์ศาลาแดงหน่อยดิ ผมขอแนะนำตัวก่อนนะ สวัสดีครับ ผมชื่ออ๋อง BP กวาดโลกอ่ะ หัวหน้าของกวาดโลกอ่ะ ผมน่ะไม่เก๋าหรอก พวกเบนซ์ศาลาแดงเนี่ย ตอนแรกมันเป็นหัวหน้านะ แต่มันกลับให้ผมมาเป็นหัวหน้า และมันหนีแทนนะ ผมอ่ะ จะซื้อเบนซ์สี่ประตูเลยนะ ผมจะบอกไว้ ถ้าไอ้เบนซ์ศาลาแดงอ่ะมาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเอาสไนเอาหัวมันเอง ไอ้เทนเหมือนกันไอ้เพื่อเทนหลังวัดเพื่อหมาเนี่ย เห็นไหมหมาเป็นหัวหน้าโจรเหรอ พี่ไม่กลัวหรอกนะ กว่าอะไรไอ้ก้อนมึงไม่ต้องพูดหรอกกูหาไม้ดิ เฮ้ยคราวนี้มึงเอาจริงๆไอ้ก้อนมึงต้องพูดหรอก
กูบอกว่า
ผมอ่ะไม่มีกลัว ขนาดเม็ดปืนอ่ะผมยังจับมาแล้วอ่ะ ถ้าเน้นโลกตุกลัวนะเน้นพวกทองแดงอะไรอย่างงี้ดีกว่า ผมอ่ะไม่มีกลัวหรอก แต่ถ้าเอาทองแดงนะผมจะวิ่งหนีเลย เพราะว่าผมอ่ะมันไม่เหนียว แต่ถ้าจะฟัดกับผมนะผมขอสอง ผมให้เลยสอง ถ้ามันมีเงินนะซื้อปืนดีๆหน่อย ไม่ใช่ซื้อพวก ไอ้ปืนกระจกกระเจกนี่ เจ้ากระเจกอะไร <coughs> ซื้อแบบมาแบบ พวกรถถัง พวกบอมนี้ซื้อมาหน่อยนะ ไม่ใช่มาแบบ ซื้อแบบไอ้พวกเล็กๆน้อยๆนิดๆถ้า ถ้าผมอ่ะ ถ้าผมเก่าจริงๆนะ ผมจะไปขอทำมันเลย ตอนเนี้ยผมมีเงินอยู่สามหมื่น ผมจะขอซื้อสไนอ่ะ ไรเฟิลอ่ะผมจะเอามาไล่ยิงมันเลย ผมอ่ะ อยากรู้เหมือนกันเลย ช่วยหลังวัดน่ะมันเก๋านักเก๋านาเนี่ย ช่วยสองแก๊งเนี่ย รวมทั้งผมอ่ะ BP อ่ะ มันผิดกันทั้งสามเลยหรือมันจะตีแก๊งไหน แต่ถ้าตีแก๊งนะ ผมจะขอร่วมกับหลังวัดดีกว่าตีเบนซ์ศาลาแดงเลย ไอ้เบนซ์ศาลาแดงอ่ะตอนหน้าตอนแรกมันเป็นหัวหน้ากวาดโลกอ่ะตอนตอนเนี้ยมันแยกกันหมดแล้ว เพราะว่า พี่พี่บอยอ่ะ ตายไปนานแล้ว ผมอ่ะจะมาขอท้ายเบนซ์ศาลาแดงอ่ะ มึงมาไอ้เบนซ์ กูไม่กลัวหรอก bye bye
จุกเลยว่า ต้อง จบจบ
ไหนเปิดดิ <coughs>